ชมนะฮะ วันนี้อยู่กับผมนะครับ Dr.PAIGAMER นะครับผม วันนี้นะครับกับผมก็นะฮะ จะมา กิจกรรมนะครับผม กิจกรรมเลยนะครับ กิจกรรม กิจกรรมนะครับ ก็ เอ๊ะทำไมมันทุบมันได้ นะฮะโอ้ นะฮะผมกิจกรรมนะ เปิด เปิดหน้านะครับ กิจกรรมเปิดหน้านะครับ ทางไลน์นะครับผม ใครอยากจะเป็นเพื่อนกับผมนะครับ ก็ ผมจะเอาสุ่มผู้โชคดีนะครับ สุ่มผู้โชคดี นะเอ้ยไม่ชอบเลยพวกแบบเนี้ย นะฮะ กิจกรรมเปิดหน้านะครับ เปิดหน้าเปิดหน้าอ่าใครสนใจบ้าง สนใจนะครับเม้น ไอ ดี ไลน์ ไว้ ด้านล่างนะครับ ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี ไลน์ เม้นไว้เลยนะครับ เม้นไว้นะครับเม้นไว้ เม้นไว้เลยเดี๋ยวผมจะสุ่มผู้โชคดีมาห้าคนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะบอกนะครับว่ามีใครบ้าง ก็ผู้โชคดีนะ เม้น ไอ ดี ไว้นะ สั้นๆหน่อยนะผมขี้เกียจจำ นะฮะ เม้นไว้เลยเม้นไว้เลย เฮ้ยไอพวกนี้มันทำอะไรกันเนี่ย What the heck นะฮะ เม้นไว้เม้นไว้ ไม่อยากเห็นหน้าผมงั้นก็ไม่ต้องเม้นนะครับ คงจะมีส่วนน้อยที่อยากจะเห็นก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับด่วนด่วนด่วน ด่วนเลยด่วนเลย โอ้ยอีบ้าเลยโอ้ บึ้ม นั่นไง นะครับ แจกนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย yeah.